ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Samsung Galaxy A34 5G ครับ เขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Samsung เลยนะครับ เปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายไปได้แบบสดๆ ร้อนๆเลย ในคลิปนี้ผมก็จะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม PUBG Mobile เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ย เขาจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับเพื่อนๆ ก็โอเคครับ ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับเพื่อนๆ เป็นโปร 100 เมกไม่ลด speed รองรับ 5G นะครับผม อยากจะให้เพื่อนๆดูคะแนน AnTuTu หน่อยแล้วกัน ก็ตัวคะแนน AnTuTu ของเขานะครับ ตัวชิปเนี่ยจะเป็นตัว Dimensity 1080 นะครับ test ออกมาแล้วได้ในระดับเกือบ 500,000 เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนตัวเซ็นเซอร์ของเขานะครับผมดูจาก sensor box แล้วก็พวก gyro เนี่ยก็มีมาให้ครบเลยนะครับเพื่อนๆ ตามนี้เลยเนาะในเรื่องตัวเซ็นเซอร์ของเขานะครับ มาพร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลย PUBG Mobile ครับผม ก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาหมื่นนิดๆนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 11,999 บาทครับผม ถ้าเพื่อนๆซื้อพร้อมโปรก็ราคาถูกกว่านี้แน่นอน ถ้าเพื่อนๆดูตามช่องทางออนไลน์ก็ราคาถูกกว่านี้แน่นอนครับ อันนี้เป็นราคาที่แบบปกติของเขาเนาะราคาหน้าร้านราคา official อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ราคาเปิดตัวมาประมาณนี้นะครับ มาพร้อมกับอะไรบ้าง ก็แน่นอนตัวนี้เนี่ยสเปคถือว่าใช้ได้เลยนะ หน้าจออยู่ที่ 6.6 นิ้วครับผม ความละเอียดของตัวจอเนี่ยเป็นจอ Full HD Plus นะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นจอ Super AMOLED ด้วย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ refresh rate หน้าจอสูงอยู่ที่ 120 Hz ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเวลาเราใช้งานที่กลางแจ้งเนี่ยค่าความสว่างเขาอยู่ที่ 1,000 nit เลยนะครับ ก็จอสู้แสงแดดได้ดีมากๆครับเพื่อนๆ โอเค เข้าเกมมาได้อย่างรวดเร็ว มาดูตั้งค่ากราฟิกหน่อยแล้วกัน MediaTek Dimensity 1080 ก็ตัวนี้ถ้าเราปรับสุดได้ที่ HDR HD นะครับ ปรับไป Ultra HD ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเราปรับกราฟิกลงมาที่ HD frame rate อยู่ที่ Ultra สมดุลอยู่ที่ Ultra D frame rate จะเด้งไปสูงสุดให้นะครับ ถ้าใครอยากเล่นเลื่อนๆก็ ปรับประมาณนี้แล้วกันเนาะ ส่วนตัวผมเองแล้วผมเป็นคนเล่นแบบเสพกราฟิกภาพสวยๆหน่อยแล้วกัน เนี่ยผมก็จะปรับกราฟิกไว้ที่ HD frame rate ไว้ที่ Ultra นะครับ สีสันสดใส 2x เงาเปิดนะครับผมก็จะปรับประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยเขาจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ ไม่จัดอันดับนะครับ ผมเอาเป็น map 2 กิโลแล้วกันเนาะจะได้ไม่นานจนเกินไปนะครับเพื่อนๆลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่นะครับ เป็นลำโพงคู่ที่โอ้โหซัมซุงเขาพัฒนาขึ้นมาแบบโอเคมากๆเลยนะ เสียงเนี่ยก็จะเป็นเสียงที่แบบว่า มันผมจะพูดยังไงดีล่ะ เป็นแบบเสียงที่แยกรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ในส่วนตัวแรมครับก็แรม8 กิก ROM 128 นะครับ แบตเตอรี่ก็ 5,000 มิลลิแอมในกล่องไม่มีหัวชาร์จนะครับ มีแต่สายจะเป็น Type C to Type C นะครับผมต้องไปซื้อหัว 25 วัตต์เพิ่มเนาะถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้งานที่แบบเร็วๆนะครับ หัว 25 วัตต์ก็อยู่ที่ประมาณ 490 ครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ ถ้ามีหัวเดิมก็ใช้หัวเดิมได้ครับ สิ่งที่ผมเสียดายนะสำหรับรุ่นนี้ดีไซน์เนี่ย ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับตัว S23 Series เลยนะครับเพื่อนๆตรงโมดูลกล้องอะไรอย่างเงี้ย ตรงขอบเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับตัวเครื่องเนี่ยแข็งแรงทนทานแน่นอนครับอันนี้ผม confirm เลยจากที่สัมผัสตรงนี้นะมันมีความแน่นมีความให้เรารู้สึกว่าเครื่องอ่ะแข็งแรงทนทานนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับดู โหดูครับเพื่อนๆ ดูในเรื่องตัว รายละเอียดเอ๊ะมีอะไรมาเนี่ย ทำไมดูแปลกๆแบบนี้อ๋อเป็นเอฟเฟกต์ใหม่ครับ <laughs> หลังจากที่อัพ patch มาเนาะ มาโอเคพร้อมลุยครับพร้อมลุย ดูดีขึ้นนะดูดีขึ้นนะครับ ผมไม่ชอบเล่นเลยช่วงโพเพแบบนี้มันดูมองไม่เห็นยังไงไม่รู้เนี่ยเพื่อนๆดูแสงดูสีครับ อยากบอกว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยตัวจอของเขาเนี่ยสีสดมากแล้วบวกกับ เนี่ยครับรายละเอียดแบบมันสมจริงมากครับเพื่อนๆสวยมากจอสวยมากครับจอสวยมากได้ refresh rate สูงอยู่ที่ 120 Hz ด้วย ดูความเนียนครับความเนียน ดูเพื่อนๆดูแสงตรงนี้อยากให้ดูแสงตรงนี้เป็นไงบ้าง คมมากครับคมมาก คมมาก เลิกติดตามคุมล่มเองซิ มีใครมาไหมโหภาพสวยมากครับเพื่อนๆ แสดงผลออกมาได้ดีมากครับตัวจอ ผมอยากให้เพื่อนๆไปลองสัมผัสดูอันนี้ไม่ได้เวอร์เลยครับจอสวยมากจอสวยมาก เอ๊ะ ยิงใครกันเหรอ ลั่นหรือว่ายิงใคร อ๋อมีคน เฮ้ยอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น โอเคเพื่อนยิงไปแล้ว เนี่ยครับเพื่อนๆรายละเอียด คือดีมากแล้วเสียงแบบลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่ที่ ดังกระหึ่มมากครับเพื่อนๆรายละเอียดถือว่าครบเลยเนาะแต่ว่าใครที่มี หูฟังเทพๆอยู่ก็เอาหูฟังของเราใช้งานได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย จะไม่มีตัวแจ็ค 3.5 มานะเพื่อนๆต้องหาตัวแปลงเนาะ เขาจะเป็นพอร์ต Type C นะครับเพื่อนๆในกล่องแน่นอนครับหัวชาร์จไม่มีหูฟังก็ไม่มีแน่นอนครับ โอ้โหทำไมเงินเยอะจังเลย เนี่ยครับ ดูรายละเอียดดูท้องฟ้าครับ การไล่สีต้นไม้ดูการไล่สีของตัวอุ้ยใครไปตรงนั้นวะ การไล่สีของตัวเมฆ คือแบบโอเคมากครับโอเคมาก โอ้โหยิงกันแล้วยิงกันแล้ว โอ้โหเราว่าเรายิงแล้วนะ โดนแน่เราโดนแน่มัน เรียบร้อยครับผมก็ จบไปเรียบร้อย เป็นยังไงบ้าง อยากจะบอกว่า ผมว่าเขาทำออกมาได้ดีมากครับสิ่งที่ผมชอบนะผมชอบตัว เนี่ยการแสดงผลของเขาครับมันดูแบบดูสวยดูใส แล้วการแสดงผลของเขาเนี่ยกราฟิกคือสวยมากครับเพื่อนๆแน่นอนครับตัวจอ 120 Hz feeling ในการ touch ดีอยู่แล้วนะครับผมจะไม่โดดเนาะก็อยากจะมาลองในเรื่องตัวโหมดฝึกให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้วกันโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องตัว ในโหมดฝึกซ้อมกันหน่อยแล้วกันว่า มันจะเป็นยังไงเนาะเวลายิงปืนยิงอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาใช้ scope ปกติตอนแรกคิดว่าจะโดดให้เพื่อนๆดูนะแต่ว่า ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเวลาในคลิปมันจะยาวจนเกินไปนะครับ อันนี้เป็นซูม6เนาะ ยิงนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ เนี่ยครับผมดูตาเล็กโอเคดีครับภาพสวยกราฟิกสวยมากครับชมเลยว่ากราฟิกสวยจริงๆ แล้ว feeling ในการ touch เนี่ยดีด้วยครับดีด้วยจอสวยใสมากอันนี้ชมเลยยังไงก็อยากให้ไปลองจับลองสัมผัสเครื่องจริงดูก่อนนะครับเพื่อนๆ ทำไมมันดีจังเลยปืนเนี่ยครับก็ประมาณนี้เนาะในส่วน การใช้ scope ในส่วนการแบบเล็งยิงนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ถือว่าทำมาออกมาได้ดีเลยครับภาพสวยกราฟิกสวยมากครับ เนี่ยครับโดยรวมก็ประมาณนี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวเวลาในคลิปมันจะยาวจนเกินไปเนาะ ดังนั้นผมขออนุญาตตัดจบไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัว Samsung Galaxy A34 5G นะครับเล่นเกม PUBG Mobile ใครที่ชอบภาพสวยๆกราฟิกสวยๆ ก็โอ้โหคุณได้สิทธิ์นั้นแน่นอนครับเพราะว่าภาพสวยมาก feeling ในการเล่นโดยรวมก็ลื่นไหล smooth ดีครับความร้อนถือว่าจัดการได้ดีแต่ว่ามีอุ่นๆมือตามขอบตรงนี้นิดนึงนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ